ยังไงลูก หืม ไม่ได้
ทวินนะคะ สีแคนเบอรี่ค่ะ มีวงปี1จุดนะคะ 8.17 เม็ดใหญ่เป้ง 7.26 ค่ะ เม็ดเล็กกว่า
แม่เลิกโทรมาแล้ว
ออกครีมโรสนะคะ
มีแต่ครูโทรมาตอนนี้เสีย
7.30 ค่ะ และ 6.93 ค่ะ วันนี้คิวเต็มแล้ว
15,000 คนดูสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปคิวที่ 8 เรียบร้อยของคิวที่ 8 วันนี้มีแค่ 29 คิวเท่านั้นนะคะ ต่อไป 12 ค่ะ สีโทนสีสัน2เบี้ย
โอ้นวดดีมากเลย
เพิ่มความสว่างผิวเนี่ยไม่ไฟแฟลช
วันนี้ 29 คิว
กุญแจแม่อยู่ไหนไม่รู้
ไม่รู้แต่สายชาร์จอยู่นี่
อยู่แถวนี้แหละแม่เมื่อกี้ นี่ค่ะ
โอ้ยหลับแบบสนิทเลย ต้องตื่นเพราะว่าฝันดี
ฝันดีหน้าตบฝันฝันบ่พบผู้ชายยอดดี
ให้ยอดดี แล้วมาช่วยดูหนัง
ใครมาช่วยดูหนัง
พาไปเที่ยวดูหนัง
แล้วมาช่วยฟังเพลง
ก็ต้องตัดออกให้อีกทีนึง
เสร็จแล้วคิวที่ 14 ขอบคุณค่ะ
เอามาค่ะเอามาทำเครื่องประดับใช่ไหมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมาทำเครื่องประดับค่ะ
เดี๋ยวคนแก่จะอ่านให้
ต่อไปคิวที่ 15 นะคะคีน2เบี้ยนะคะ
พี่บุ๋มคือที่สุดสวยที่สุด
เลยเหรอ
สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอย
ซอยเนี้ย
ส่งยังไงคะพี่บุ๋ม
สีครีมนะคะ สีครีมนะคะ ตัวนี้นะเป็นทวินนะ สีครีมโรส
มีลูกค้าถามว่าส่งยังไงคะ
มันต้องคุยกันหลังบ้าน
ซื้อยังไงคะ
7.11 นะคะ แล้วก็
เต็มเลยลองหาดิ
6.98 นะคะ ไม่กรีน เป็นเย็นเป็นกรีนเฉยๆ
เลิศบรพงศ์
7.77 นะคะ 7.77 เรียบร้อยค่ะ คิวที่ 26
ให้คิว
เลิศสแมนแตน
อะไรของจุ๋ม
จุ่มชอบพูด
เวลาพี่ไปข้างที่นี่นึกแต่ไงคิมเลิศบรพงศ์
แล้วเขาเพิ่งรู้กันวันนี้นะว่าเลือดวอพงคืออะไร
ใช่เหรอ
ต่อไปคิวที่ 27 คีน2เบี้ย
เขาถามว่าแล้วมันคืออะไรวะ อ๋อเรื่องนี้เราเรียกนามสกุลเขาเหรอเนี่ย
ไม่ฉันบอกว่าฉันสงสัยบรพงศ์นี่คือใคร
วรพงศ์คือใครเออ